เดี๋ยวลองมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดล่าสุดแล้วกันนะคะ ทางภูเก็ตมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน สถานการณ์เศรษฐกิจในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้คุยกันกับประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตคุณธนูศักดิ์พึ่งเดชค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนูศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนริชาครับ
ค่ะเวลานี้เนี่ยสถานการณ์ในภูเก็ตเป็นยังไงบ้างคะภาพรวมเพราะว่าโดยปกติแล้วภูเก็ตพึ่งพาการท่องเที่ยว สักประมาณ95%ได้เนาะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
มากทีเดียวครับ ไม่น้อยกว่า 90% มาจาก
ใช่
นักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็ประมาณสัก 90% นักท่องเที่ยวคนไทยประมาณสัก 10% โดยประมาณครับ
ค่ะแล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันลงภูเก็ตไปเห็นโอ้ค่อนข้างจะเงียบเหงาอะค่ะตอนนี้คึกคักขึ้นมาบ้างไหมคะ
ครับก็ดีขึ้นจากช่วงมีไทยเที่ยวไทยไทยไทยปันสุขนะครับ ที่รัฐบาลส่งเสริมก็ได้ผลอยู่
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำภูเก็ตเที่ยวในภูเก็ตด้วยมหกรรมอาหารทะเล ภายใต้หลอยริมเล Festival ก็พอจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวภูเก็ตเนี่ย เข้าไปในช่วงเสาร์อาทิตย์ เราก็จะมีเวียนไปตาม หาดต่างๆอยู่นะครับ อย่างอาทิตย์นี้เราก็จะไปที่ป่าตองกันครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการดิฉันบอกคุณผู้ชมทางบ้านไปนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยภูเก็ตเขามีการนำเสนอนะว่าภูเก็ตนี่คือเด็ดทั้งเกาะแล้วไปเที่ยวภูเก็ตอย่าคิดว่าแพงราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ครับก็ จาก การที่เรายังติดภาพเดิมๆอยู่ณวันนี้เราก็ได้แก้โจทย์เหล่านั้นไปแทบจะหมดสิ้นแล้วครับ โดยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
ราคาห้องพักเนี่ยจะเห็นว่ามีราคาห้องพักที่น่าตื่นเต้นนะครับ ตั้งแต่ระดับ 5 ดาว 6 ดาวก็ถูกลงมากว่าครึ่ง ยิ่งระดับที่เป็นไม่แพงเนี่ยไม่กี่ร้อยบาทเราก็มีห้องพัก ส่วนอาหารเนี่ยก็ต้องเรียนว่าใช้วิธี จริงๆอาหารทะเลก็ถูกลงนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีร้านอาหารบางแห่งที่จะถูกหรือแพงเนี่ยต้องเลือกทานได้ เพราะมันเป็นเรื่องของดาวของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการขนส่งสาธารณะเองตอนนี้ก็เลือกได้ เรามีแท็กซี่บริการ เรามีรถให้เช่านะครับ เพราะฉะนั้นการมาภูเก็ตเนี่ยไม่แพงแล้วครับ แต่ขอให้วางแผนนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราวางแผนการเที่ยวภูเก็ตเหมือนกับเราไปเที่ยวที่โตเกียวหรือเราไปเที่ยวที่เมืองสิงคโปร์เนี่ยเราก็จะไม่ได้เที่ยวแพงได้เหมือนกันครับ
ค่ะคือตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของภูเก็ตโมเดลอะค่ะเพื่อที่จะให้เป็นจุดที่สามารถรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เป็นจุดแรก ตอนนี้ภูเก็ตโมเดลในรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับภูเก็ตโมเดลเป็นเรื่องของการ เสนอแนะร่วมกันของภาครัฐและเอกชนในจังหวัดภูเก็ต โดยที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าท่านผู้ว่าการตำรวจนะครับหรือว่าในกลุ่มของท่านสาธารณสุขจังหวัดกลุ่มหมอนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ย รวมทั้งภาคประชาชนก็ได้มีวิธีการที่หารือกันจน ทางศบคเขาได้ยินได้ฟังแล้วก็เห็นด้วย นะครับก็เลยภูเก็ตโมเดลเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
แง้มประตูเพื่อที่จะเปิดรับ นะครับคนบางกลุ่มที่เหมาะสมเข้ามา โดยที่ไม่ได้สร้างปัญหาให้แก่ชาวภูเก็ต โดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายหรือความเสี่ยงใดๆ นะครับซึ่งตอนนี้ เราจะมีวิธีการให้ ความเข้มข้นเนี่ยนะครับด้วยสื่อความหมายด้วยภาษาอังกฤษ5ตัวคือ 5T
ค่ะ
นะครับตัว T 5ตัวโดย T แรกนี่เป็นเรื่องของ targeting นะฮะ T ที่2เป็นเรื่องของ testing T ที่3เป็นเรื่องของ tracking แล้วก็ T ที่5เป็นเรื่องของ treating แล้วก็ T ตัวสุดท้ายเนี่ยเราพูดถึง trusting
ค่ะ
นะครับความหมายของเราก็คือว่าตัว T ตัวแรกคือ targeting เนี่ย เราเน้นเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีความประสงค์ที่จะมาภูเก็ตก่อน นะครับกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็น ที่มีบ้านอยู่ภูเก็ต นะครับที่มีครอบครัวอยู่ที่นี่
ค่ะ
ที่มีการศึกษาอยู่ที่นี่นะครับหรือว่ามี อาจจะมีเรื่องของการเดินทางมาเพื่อรักษาโรค นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขามีกิจกรรมหรือธุรกิจอยู่ที่นี่ก็จะเป็น กลุ่มที่มีความประสงค์จะกลับบ้านและก็อยากจะอยู่ที่ภูเก็ตนานมากกว่า 14 วัน นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม long stay อยากจะมาพักหรืออาจจะมาหลบภัยหลบความเสี่ยงของโรคในบ้านเขาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น target เนี้ยอาจจะไม่เยอะ แล้วเราก็จะสมัครมานะครับแล้วก็ค่อยๆจัดสรรกลุ่มนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นพอเราเลือกกลุ่มนี้ได้รวมไปถึงเราอาจจะเลือกกลุ่มประเทศที่เขา มีความเสี่ยงน้อยนะครับเหมือนที่พูดถึงกลุ่มสีเขียวเราก็อาจจะเลือกประเทศกลุ่มสีเขียวเข้ามามากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่ที่สำคัญคือการเข้ามาของพวกเขาก็คงจะต้อง มีมาตรการที่ถูกต้องจากฝั่งต่างประเทศมาอยู่แล้วจนถึงขั้นที่เขาสามารถ ผ่านวีซ่าของสถานทูตไทยเข้ามาได้ นะครับแล้วก็มีการรวมมาเป็นเครื่องบินลำเดียวแล้วก็บินตรงเข้าจังหวัดภูเก็ตเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอลงสนามบินที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยเราก็จะมีตัว T ตัวที่2ก็คือ testing นี่นะครับ
ค่ะ
ในการตรวจครั้งแรก เราก็จะ selection ว่าถ้ามีคนป่วยหรือมีคนที่ไม่สบายหรือมีอุณหภูมิสูงก็ส่งไปโรงพยาบาลที่เตรียมความพร้อมอยู่แล้วเพื่อรักษาต่อไป นะครับหรือถ้าหากว่ายังไม่ สบายดีดูแล้วไม่มีอะไรก็ เราก็จะมีกลับเข้าสู่โรงแรมที่เป็นควอรันทีนนะครับที่ทางสสจ.หรือสาธารณสุขจังหวัดได้จัดเตรียมไว้กับภาครัฐ
ค่ะ
แล้วก็มีการมาตรฐานของโรงแรมนะครับที่ควอรันทีนเอาไว้แล้วก็คือ ให้ไปพักอยู่ที่สถานที่แห่งนั้นสัก14วัน แต่มาที่ภูเก็ตอาจจะพักสบายหน่อยเพราะว่าโรงแรมที่เข้า quarantine ตอนนี้ก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับเป็นโรงแรมที่มีความสะดวกสบายมากกว่าโรงแรมในเมือง นะครับจากนั้นเราก็จะมีการ test อีก2รอบนะครับ ในระหว่างวันที่3 4 5อาจจะสักรอบหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะครบ14วันอีก1ครั้งก็ทั้งหมดจะมี3ครั้ง
ค่ะ
นะครับพอครบ14วันแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าเขาก็น่าจะปลอดภัยซึ่งอันเนี้ยระบบเนี้ยได้รับการยอมรับจาก ทางสบคที่กรุงเทพมหานครได้ทำการทดลองไปแล้ว 80,000 รายที่ผ่านมา ซึ่งติดเชื้อแค่400กว่าคน
อืม
ซึ่งเทียบเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเพราะฉะนั้น ทางสบคยอมรับวิธีการทำ quarantine เนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดที่ควบคุมการ ผู้คนที่เข้ามาในประเทศได้
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็จะมี T ตัวที่3ที่เรียกว่า tracking นะครับเราก็ยังคิดว่ามันควรจะมีโปรแกรมดีๆ ที่จะทำงานร่วมกันกับระหว่างการเข้ามานะครับอาจจะเป็นของภาครัฐเองซึ่งดีป้านั้นเขาก็จะมีหมอชนะอะไรอาจจะนำมาใช้
ค่ะ
นะครับนี่คือเป็นโมเดลของภูเก็ตนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นการระบบการที่มีการติดตามหรือระบบที่มีการ tracking เนี่ยถ้าทำได้อย่างอาสาสมัครใจเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีอะไรจะต้องหนักใจเพราะ14วันเขาก็ไปแล้วเขาก็สบายเขาก็ไม่มีปัญหาแล้วเขาก็เที่ยวในภูเก็ตได้แล้ว
อืม
แต่การติดตามหรือการได้มีแอปพลิเคชันประกอบเนี่ยอาจจะทำให้เวลาฉุกเฉินจะได้จัดการกันง่ายขึ้น
ค่ะเอ๊ะแล้วทีตัวที่สี่กับตัวที่ห้าล่ะคะ
นะครับ ตัวที่4นี้เราเรียกว่า treating นี่ก็คือการวางแผนของภาครัฐในการจัดสรรทรัพยากรหรือ เตียงหรือคนไข้หรือหมอหรือพยาบาลในการรับรองในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเราคิดว่าเพียงพอ ซึ่งเราดูสัดส่วนของเตียงเราแล้วหรือว่า ICU ของเราแล้วเนี่ยเราคิดว่าเรารับได้เยอะทีเดียวอันนั้นแสดงว่าเราพร้อมในภาคของ
ค่ะ
พยาบาลส่วนตัวสุดท้ายนี่เป็น เรียกว่า trusting นี่เราหมายถึงกองทุนครับ
ค่ะ
คือเวลาภูเก็ตแง้มประตูเนี่ย ถ้าในวิกฤตที่ เลวร้ายเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้เนี่ยเราก็อยากให้มีกองทุนของรัฐบาลมาสักกองหนึ่ง
อืม
กองทุนนี้อาจจะมีมาด้วยวิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาหาวิธีคิดกัน
ค่ะ
กองทุนนี้คือความอบอุ่นใจของชาวภูเก็ตที่เกิดมีวิกฤตหรือเกิดปัญหาหรือปิดเมืองหรือรักษาหรือคนป่วยเนี่ยก็จะต้องมีกองทุนนี้ support เขา
อืม
นะครับเพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่เดือดร้อนรอบสอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าการแง้มประตูเปิดเมืองของภูเก็ตเนี่ยก็เหมือนลักษณะที่เราค่อยๆรินน้ำทีละหยดลงไป อาจจะมาแค่หลักร้อย ไปเรื่อยๆแต่ว่าน้ำนั้นจะถูกกรอง พอเขากรองเสร็จเนี่ยครบ14วัน บุคคลเหล่านั้นที่ครบ quarantine เนี่ยเขาก็ออกไปจับจ่ายใช้สอยในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ออกไปจังหวัดอื่นๆต่อไป
ค่ะ
นั้นน้ำจะค่อยๆน้ำดีจะค่อยๆ เติมมาเต็มแก้วไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลา1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนหรือ1ปี
ค่ะ
เราก็มีรายได้จากกลุ่มนี้ทยอยกลับเข้ามาตามลำดับผมว่ามันเป็น เรื่องที่เหมาะสมและทำได้ด้วยมาตรฐานสาธารณสุขไทยและก็วิธีการคิดของศบคที่สอดคล้องกับภูเก็ตโมเดล
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมั่นใจได้เนาะว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ระหว่างการกักตัว 14 วันจะไม่แอบลักลอบออกมาจากสถานที่กักตัวได้แล้วเดินทางไปในพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากที่เราควบคุมรวมถึงออกจากจังหวัดภูเก็ตไปยังจังหวัดอื่นด้วย
ระบบที่เราเคยลองที่ภูเก็ตตอนที่เราปิดตำบลนะครับคือภูเก็ตนี่เป็นจังหวัดเดียว ที่ปิดเมืองในช่วงที่วิกฤต ติดเชื้อของเราติดอันดับ2ของประเทศ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราทำถึงขนาดปิดตำบลได้แล้วก็มีอสม.มีประชาชนให้ความร่วมมือเนี่ย
อ่า ค่ะ
ผมมั่นใจว่า ทางประชาชนคนภูเก็ตเองเนี่ยถ้าเข้าใจโจทย์นี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะหวงแหนพื้นที่ของเขาแล้วคงช่วยกันดูได้ดีกว่าที่เราคิดครับ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวรอตามกันต่อไปเพราะเห็นต้นเดือนหน้า รัฐมนตรีพิพัฒน์จะนำรัฐมนตรีของหลายกระทรวงทั้งคมนาคมทั้งสาธารณสุขรวมถึงมหาดไทยลงพื้นที่ไปด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะคุณธนุศักดิ์คะ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ